ความคิดอยากจะทำเอาที่น้อยๆอย่าคิดว่าไม่มีที่ผมเชื่อทุกคนมีหมด
ครับ
จะมากจะน้อยทำดูแล้วก็ ดูระบบน้ำก่อนอันดับแรกแล้วดูต้องดูดินก่อนค่า พี เอช ของดินนะครับที่มีว่ามันมีผลต่าง
อืม
ว่ายังไงบ้าง
รู้น้ำรู้ดินรู้พืช
ใช่ต้องรู้เขาแล้วก็สภาพของพื้นที่ด้วยว่า
อืม
หน้าน้ำมาน้ำท่วมไหม
ครับ
น้ำมันอุ้มน้ำไหมอะไรไหมมันสำคัญเพราะว่าถามว่าสำเร็จแน่ผมมั่นใจ
ครับ
เข้าใจตัวเองนะที่ทำอยู่
โอเค
ก็ทำ
พบกับอีก อี พี ที่สองนะครับของสวนเพลินอุดมทรัพย์นะครับแต่ว่าสวนนี้นะครับ เป็นสวนเพลินพนาใช่ไหมพี่
เพลินพนาเพลินพนาฟาร์มเรียกเพลินพนา
เพลินพนาฟาร์มนะครับที่พี่เขากำลัง เริ่ม
เริ่มเพิ่งเริ่ม
เริ่มได้กี่เดือนพี่ตัวนี้
จริงๆที่ให้ตั้งแต่นู่นแล้วครับตั้งแต่ช่วงต้นปีทีเนี้ยมันน้ำยังไม่มี อันนี้เพิ่งเริ่มได้จริงๆเริ่มได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
เพิ่งเริ่มปรับที่แล้วก็เอาไม้ผลมาปลูก
ครับ
แปลงนี้พื้นที่สองไร่จะจะเป็นไม้ผลกับไม้ป่า
ครับ
เป็นหลักที่ที่จะลงเพราะว่า คิดว่าตัวตัวไม้ผลเนี่ยตัวนี้หลังจากเราปรับพื้นที่แล้วเนี่ย ดินสภาพดินเลวก็จริงแต่คือเรามี อินทรีย์วัตถุหรือว่าเราใส่พวก ปุ๋ยพวกอะไรที่ระบบอินทรีย์เข้าไปมันสามารถดูแลได้เพราะไม้ผลทุกทุกทุกต้นเนี่ยมันจะหากินตามผิวดินเนาะ
ครับ
รากฝอยรากอะไรมันจะไม่ให้ลงลึกลงลึกแค่รากแก้วเพื่อเพื่อเพื่อทำให้ต้นมันแข็งแรงเฉยๆแต่เวลาหากินคือรากฝอยมันจะอยู่ด้านบนนะครับอันนี้คือคือขุดปลูกเลยยังยังยังไม่ได้มีอะไรนะครับเนี่ยขุดฝังขุดเขาเรียกว่าขุดฝัง
อืม ครับ ครับ อันนี้เป็นดินดินอะไรพี่
อ่าดิน
มันดินออกแดงๆทราย
เขาเขาเรียกว่าดินอะไรบ้านเราดินดานบ่
ๆดินดานใช่ไหม
ดินดานแต่มันมัน
ทรายด่านไหม
ใช่แต่ไม่ไม่ทรายครับมันเละเลยนะเนี่ยจริงๆเนี่ยมันทรายมัน
มันมีหินมีอะไรปนเนาะมันเหมือนอยู่ก้นๆเนาะ
มันมากนิดหน่อย เพิ่นว่าดินอย่างนี้ปลูกกล้วยงามมาสัน
ครับ
ทีเนี้ยอันนี้เพิ่งปลูกยังไม่ได้ตัดจริงมันต้องตัดหมดทุกต้นอันนี้ผมลงไปคือคือ
อันนี้ปลูกตั้งแต่เดือนไหนยังไงพี่กล้วย
เพิ่งปลูกอ่ะเพิ่งปลูกได้ไม่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ เพิ่งปลูกเอาเอาย้าย
ปลูกเอาเขาบอกว่าปลูกในพรรษามันไม่ไม่เป็นไร
ไม่เกี่ยวครับเอาเรานี่แหละ คือสภาพนี้ที่ที่ทำเงี้ยจริงๆตามหลักมันก็ไม่ใช่มันต้องตัดด้วยท
<laughs> คีรับ
นี้คือโดยโดยโดยรวมคือทำทำสวนคนเดียว
ครับ
ปลูกคนเดียวแล้วทุกต้นปลูกเองอะไรเองก็เลยเดี๋ยวทีนึงตัดไอ้ตัวนี้ออกมาอีกทีนึงไล่ตัดแล้วก็ปลูกตะคงตะไคร้อีกทีนึงก็มีไม้ผลมีมะไฟมีมะม่วง
ครับ อ๋อ
ที่ลง
โซนสองไร่พื้นที่สองไร่ใช่ไหมพี่อันนี้
กับกล้วย ครับสองไร่ครับ
ก็คือเราจะใส่ไม้พ่นอย่างเดียวเลย
ผลแล้วไม้ป่า
ครับ
ไม้ป่าจะริมพวกน้ำที่มันลงไม้ผลไม่ได้พวกยางนาลงได้สู้น้ำได้ พวกพยุงอาจจะริมหน่อยแต่ว่า
เอาอันนี้ทำไมขุดเป็นร่องล่ะพี่
อันนี้
แนวคิด
อันนี้คือลักษณะของจะปลูกไม้ผลพวกมะฮุ่งมะพร้าวนะครับจะลง
เป็นยังไง ครับ
ก็เลยต้องปรับลักษณะร่องแบบนี้
อืม
คือยกร่องเพื่อจะปลูกไม้ผล
ก็คือจะใส่มะพร้าวฝรั่ง
ใช่
มะม่วง
ใช่เป็นหลักเลย
ไม้ผลละอะ
ไม้ผลเลยไม้ผลเลยไม้ผลเอาลงเลย
<laughs> ง่ายๆก็คือทุกชนิดที่เป็นไม้ผล
ไม่ความเป็น ทุกชนิดเลยที่มีครับแล้วก็ ช่วงแรกก็เน้นกล้วยลงไปเยอะหน่อย
ครับ
เพราะว่าตัวกล้วยเองมันมันมันอยู่ในพื้นที่แต่ว่าภายในสามปีก็ต้องย้ายออก
ครับ
เพราะมันจะไม่โต
วันหนึ่งพี่ทำงานกี่ชั่วโมง <laughs> ต้อง
ตื่นมาก็ก็ใส่เลยถ้าไม่ได้ไป
ต้อง ต้องถามก่อน
ถ้าไม่ได้ไปประชุมที่ไหนนะก็อยู่ที่สวนนี่ครับถ้าได้ประชุมก็คือไปยาวเหมือนกัน
ครับ ก็คือเริ่มทำงานในสวนในกี่โมง
ผมตั้งแต่ตีสี่ตีห้าครับ
ตีสี่ตีห้าเลิกงานแล้วพี่
เลิกงานก็สี่ห้าทุ่มนะครับ
เพราะว่าคนที่ดูเขาจะได้รู้ว่า
ใช่
ก่อนที่มันจะสำเร็จเนี่ย เขาเริ่มทำงานกันตั้งแต่ตอนไหน
ใช่ใช่
แล้วก็เลิกงานตั้งแต่ตอนไหน
ต้องต้อง ใช่ คือ
<laughs>
เวลาเวลาเราเนี่ยเอาที่สะดวกเพราะเราอยู่พื้นที่นะครับ
ครับ
อันนี้จะเน้นฝรั่งแปลงนี้จะฝรั่งเป็นหลักแล้วก็มะม่วงจะสลับฝรั่งมะม่วงกล้วย
อืม
คือเป็นเป็นไม้ผลเลยครับที่มีอันนี้เพิ่งลงไปได้
ครับ
สองอาทิตย์แล้วตอนนี้ที่อยู่แต่ว่า
ครับ
ลงเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรครับเนี่ย
ครับ
ลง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 เพื่อให้เขาตั้งหลักก่อนแล้วก็ตอนที่ผมปลูกเนี่ยผมไม่ได้ขุดดินลงนะครับเพราะว่า
ครับ
ดินมันมันไปไปไม่ได้ล่างไปไม่ได้มันเหนียว
ครับ
ผมตั้งเลยแล้วขุดขุดดินเอ่อ เอ่อแล้วก็ดินพูนขึ้นมาเป็นกระทะคว่ำเนาะเพื่อให้น้ำมันขังที่เราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่รอบนี้
ครับ อื
เดี๋ยวจะเคลียร์บริเวณนี้ให้มันให้มันให้มันโล่ง
ม ครับ
ไม่ให้ไม่ให้มีหญ้ามีอะไร
ครับ
แต่ว่ารอบโคนมันแค่นั้นก็พอครับ
เอาแล้วพี่มีแนวทางในการปลูกแบบไหนว่าเอาอะไรสลับไปยังไงอะครับ
หมายถึงว่าต้นไม้หมอครับ
ใช่ใช่ครับ
คือจริงๆน่ะต้นไม้อ่ะ อ่า ตามหลักจริงห่างสามเมตรสามเมตรไม้ผลที่ที่ตามหลักวิชาการที่เรียนเนาะ
ครับ
จริงๆมันก็แซมไม่ได้หมดนะครับเพราะว่าอยู่ที่เราบังคับต้นมัน
ครับ ครับ
เพราะต้นมะม่วงถ้ามันโตเราเราตัดยอดมันก็ก็ไม่โตแล้วมันก็แตกทรงพุ่มมันก็ไม่สูงนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าจะทำลักษณะนั้นครับ
อ
ไม่ให้มันืโตครับไปอยู่อันนี้แล้วก็เน้นฝรั่งฝรั่งออกทั้งปี
ม ครับ
ลูกทั้งปีก็จะเน้นพวกนี้เยอะๆแล้วก็ฝั่งนี้ฝรั่งเยอะจะสลับฝรั่งมะม่วง
ครับ
แล้วก็กล้วย
ฝรั่งที่จะปลูกนี่เป็นพันธุ์อะไรยังไงพี่
กิมจูครับฝรั่งกิมจู
กิมจูใช่ไหมพี่
กิมจูครับ
โอ้โอ้ปลูกติดแล้วอ่ะ
ในแปลงนี้น่าน่าจะประมาณติดแล้วครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่ปุ๋ยไปเลย
อ๋อ ครับ
<laughs> คือดินแดงๆเนี่ยพอฝนมันเยอะมันก็ติดอยู่
โอ้ มันติดไวอ่ะ
ติดไปกล้วยนี่มาตัดแล้วเห็นไหมครับปลูกแล้วมาตัดเริ่ม
ครับ
เหลือใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนดินรอบแล้วเอาหญ้าออก
ครับ
ใส่ขี้วัวโดโลไมต์ประมาณแค่นั้นครับไม่ใส่เยอะแล้วก็ปุ๋ยได้จาก พัฒนาที่ดินมันมาให้ก็จะใส่เตรียมไว้หมดแล้ว
สภาพ สภาพดินที่อยู่ตอนนี้พี่คิดว่ามันเป็นดิน
ดินเลวเลยครับเนี่ยไม่มีธาตุอาหารเลยเนี่ยถ้าปลูกเงี้ยถ้าต้นไม้มันอยู่ก็คือใบเหลืองเลยครับเนี่ย
ครับ
มันไม่มีธาตุอาหารไม่มีอะไรเลย
ถ้ามันรอดก็คือใบเหลือง
ใบเหลือง
ถ้ามันไม่รอดก็คือตาย
ใบเหลืองเลย ตายใช่มีรอดกับตายสองอย่างแต่เราจะให้มันรอดนั่นแหละ
แต่
เพราะว่า
แต่อย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันได้นะ
ว่า
มะม่วง
นี่ครับมะม่วงอยู่ มะม่วงอยู่มันมันได้จริงมะม่วงไอ้แต่ว่า
ครับ
เราจะทำไงกับไอ้ตัวมะม่วงเพราะว่าความคิดเราเนี่ย ตอนนี้มันมีมีแต่แก้วขมิ้นที่มาเนาะ
ครับ
แล้วต่อไปข้างหน้าคิดว่าจะอยากให้มีหลายๆสายพันธุ์ที่มี
อืม
ก็ศึกษาอยู่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่มะม่วงเนี่ย ที่ดินของผมอ่ะมันเป็นทรายล้วนเลยนะมันรอด
อ่า มันไม่รากแก้วยึดแล้วมันอยู่ได้
<laughs> ครับมันรอดมะม่วง
อันนี้
แต่
ถ้าไม่รดน้ำนะหน้าหน้าหน้าแล้งนะแถวเนี้ยเดินไม่ได้เลยนะหญ้าจะไม่ขึ้นเลยเนี่ย
อันนี้ โอ้มันมัน
เพราะ
มันแข็งมันดานใช่ไหมพี่
มันแข็งมากเลยครับเนี่ยอันนี้พอฝนปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้พอหน้าฝนก็อีกแบบนึงนี่แต่ว่ามันมันมันรากมันเดินนะเนี่ย
ครับ
เพราะว่าแตกยอดใบอ่อนแล้วใช่ไหม
โอ้
เดี๋ยวเหลือเมื่อไหร่มาใส่ปุ๋ยให้น้องมันคิดประมาณนั้นแหละ
ส่วนนี้เริ่มบุกเบิกนี่ได้กี่เดือนแล้วนะพี่
เดือนหนึ่งครับที่มาปลูก
หนึ่งเดือน
ครับ เดือนหนึ่งแต่ว่าปรับพื้นที่ได้ประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว ปรับช่วงหน้าเกี่ยวข้าวเสร็จมันมาปรับพื้นที่ให้
อืม เอาอะไรมาปรับยังไงเนี่ยพี่
หมายถึงว่าปรับพื้นที่เมื่อก่อนที่ต่ำอย่างนี้ครับ
เป็นนา
เป็นขุดคลองที่นาครับเนี่ยตรงตรงนี้เป็นแอ่งรับน้ำนะครับเนี่ย
ครับ
หมายถึงว่าน้ำจากที่นาทั้งหมดมาลงนี่เพื่อจะลงชลประทานใหญ่ข้างนอก
ครับ
ทีนี้เราเอาจากที่แหล่งรับน้ำเนี่ยขุดคลองแล้วก็เอาดินมาถมเนี่ย
ครับ
ดินมาถมแล้วก็จะปลูกไม้ผล
โอ
นี่ครับเห็นไหมตรงนั้นน่ะไม่ได้ถมเพิ่มเห็นไหม
้ ครับ
มันจะต่ำอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันเลยเป็นรูปเนาะ
อันอันนั้นถมแล้วนะจุดขุดคลองมาถมแล้วอันนี้เป็นแค่นั้นเองอันนี้ขุดใหม่มาถมอีกดิ
โอ้ ครับ
แต่ว่าตอนที่มีน้ำก็จะปลูกยางนา
ครับ
ยางนาอยู่ได้อีกวันปีสองปีเข้ามาดูครับเนี่ย จะเต็มเลยจะอัดยางนาเข้าไปแล้วก็เชื้อเห็ดมีหมดละ
ครับ
เห็ดละโงกเต็มเลยครับที่มี
ก็คือไส้เชื้อตอนเราลงไว้แล้ว
ใช่ เพราะว่ายางนามันจะทนน้ำหน่อย
ครับ
อยู่ได้แต่อย่างเวลาเราไม่มีเยอะเราก็คิดว่าเอาไม้ป่าเข้าไปเป็นโซนๆไป
ครับ
แต่ตรงนี้เราจะลงไม้ผลทั้งหมดที่มี
ตอนนี้ลงไปได้ทั้งหมดกี่ต้นแล้วพี่ได้นับไหม
อ่าแต่อ่าแต่พอโซนนี้ฝรั่งร่วมห้าสิบหกสิบมะม่วงก็ยี่สิบมีมะไฟ มีมีมังคุดมีอย่างละประมาณยี่สิบกว่าต้นนี่แหละครับ
ครับ
แต่ว่าเราปลูกสามเมตรสามเมตรเอา
โอ
เพ้ราะว่า จริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินไหมใบเดินแล้ว
ครับ
คือเราเราเราดูแลมันดีอะไรดีมันก็ฝรั่งต้นหนึ่งยี่สิบสามสิบลูกได้เด้
ลากเดินแล้วเนาะ ครับ
ที่ที่มีโซนบนที่ที่ที่ปลูกอยู่นะครับ
ครับ
แต่โซนนี้จะทำเป็นต้นแบบด้วยพอดีกับพัฒนาที่ดินพื้นที่ที่เพิ่นมาปรับที่ให้ก็จะทำเป็นแปลงตัวอย่างแล้วก็
ครับ ครับ
จะทำว่าพื้นที่สองไร่เนี่ย ให้มีรายได้ตลอดปีทำไง
ครับ
<laughs> แล้วจะดู
ก็คือ เรามีที่ว่างเปล่า
ใช่
พัฒนาที่ดินเขาก็จะมีงบมาให้
อ่าเราต้องเรา
เปลี่ยนแปลงหรือว่าเราข้อไป
เราขอครับเราขอเราต้องไปขอครับเราต้องมีต้องมีกลุ่มด้วยครับถึงจะได้ไม่ใช่ว่าอยู่เข้ามาเลย
อ๋อครับ ครับ ก็คือไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรแล้วไปขอเราได้นะก็คือต้องมีทำเดิมอยู่แล้ว
ไม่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 ครับ ต้องเชื่อมโยงแล้วรู้จักแล้วก็มีเครือข่าย
อืมครับ
แต่ถามว่าไร่สองไร่ทำเองก็ไม่ได้ไม่ได้ยาก
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่า เราปรับพื้นที่เรารู้ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเราขุดสระขุดคลองตรงไหนเพื่อเอาดินขึ้นมาถมแล้วก็ขุดสระอย่างพาให้ดินก็สองพันห้าใช่ไหมสะสมเราก็ยื่นเอกสารขอได้ก็ขุดให้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ โซลาร์เซลล์เจาะบุญลงบาดาลหน่วยทหารนี่ก็รู้จักถ้าเกิด
ครับ
ใครคุยในในแถวเขตแล้วเจริญแถวยโสก็เครือข่ายเดียวกันมันจากค่ายสัมประสิทธิ์ที่แกดูแลอยู่
ครับ อืม
ท่านใช่
อันนี้เรา วางแผนหรือว่ารูปแบบเนี่ยเราเราวางแผนเองหรือว่า
ตรงนี้วางแผนเองเลยครับ
อ๋อ เขามีหน้าที่มาขุดให้เราอย่างเดียว
ใช่คุยคุยกันครับคุยกับทั้งไอ้หัวหน้างานแล้วก็แมคโครด้วยแล้วก็เราด้วยว่าเราต้องการแบบนี้นะ
อ๋อ ครับ
ต้องการพวกคลองแบบนี้นะ
ก็คือทำแบบทำแปลนส่งไปให้เขาดูก่อน
หน้างานเลย
โอ้
ใส่กันหน้างานเลยคุยเลย
<laughs> เป็นทุ่งนาโล่งๆมาถึงก็
โอ้ยไอ้น้านี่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 เลยนี่
ครับ
นั่นมาขุดใหม่เนี่ยทั้งหมดเลยแล้วเดินอ้อมมาเนี่ย้
โอ
นี่ครับมะไฟฝรั่งนะมะไฟ
ครับ
อันนี้มังคุด
อันนี้ก็คือจะเป็นทาง
ครับ อันนี้อ้อย
ทางระบายน้ำ
อ่าใช่ไอ้คลองมันจะระบายน้ำรับน้ำมา
ครับ
คือมีสองทางทางโน้นมาโน้นมาแล้วก็ทางโน้นจากบ้านมาเนี่ย
ลักษณะพื้นที่นี่เป็นที่ชายธงอะครับพี่ เป็นที่สามเหลี่ยมปะ
ใช่ใช่สามเหลี่ยมทองคำผมเนี่ย
อ๋อ
วันนี้ใช้ทองทองคำ
ก็คือแนวโน้มนี่ก็คือว่าจะเป็นสามเหลี่ยมทองคำในอนาคต
สองไร่ สามเหลี่ยมทองคำแน่นอนเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องการตัวนี้ที่จะทำเพราะว่า เราลองมาเยอะแล้วทำเยอะตรงนั้นแล้วมัน ผลยังไม่ได้เต็มที่พวกไม้ผลนะครับ
ครับ
ที่เรามีที่สองไร่เนี่ยทำไงสองไร่เนี่ยที่มีเนี่ยให้มีรายได้ตลอดปีก็คือเน้นฝรั่งแล้วก็มะม่วงที่มี
ครับ
ที่เห็นแล้วก็อาจจะมีพวก ปลาพวกอะไรเข้ามาหรือว่าอาจจะมีกระต๊อบเลี้ยงกงเลี้ยงไก่ด้วยที่จะทำเพราะว่าจะมันจะเป็นต้นแบบมาดูงานได้
อ๋อ ครับ
อยากให้ให้ชุมชนหรือชาวบ้านมาเห็นแล้วก็ทำเอานำไปทำเพราะว่า ที่ทางถ้าเกิดเราไม่ต้องว่ามีที่เยอะแล้วโอ้จะแม้แล้วจะมีที่มีที่ไม่ใช่
ครับ <laughs>
งานเดียวก็ทำได้แต่ว่า
ทุกคนมีที่หมด
ใช่มีที่หมดทำทำแล้วก็พยายามจัดระเบียบมันให้ได้
ครับ
ว่าว่าเราจะเอาอะไรตรงไหนลงตรงไหนนะครับอย่างเงี้ยผมก็ปลูกง่ายๆเนี่ยไม่อะไรยากก็อยู่เดี๋ยวตอนใส่ปุ๋ยแล้วก็
ครับ
ก็ใส่ข้างล่างเนี่ย
เอ้าทำไมเราต้อง คูนดินเป็นอย่างนี้ล่ะพี่
ไม่ไม่ขุดครับเพราะว่ามันแฉะน้ำมันอุ้มน้ำ
อ๋อ
สังเกตครับมันจะอุ้มน้ำเห็นไหม
ครับเพราะว่าเนี่ยผมเห็นเออพี่เอาเอากบเป็นโพนโพนโพนเลยคือ
เวลาฝน ผมผมจะแปลงนี้ผมจะแต่แบบนี้หมดเลย
ครับ
เพราะผมดูแล้วเคยปลูกทีหนึ่งมะม่วง ตรงโซนนั้นครับมะม่วงร้อยกว่าต้นรอดไม่ถึงห้าสิบต้น
มันข้อดีข้อเสียยังไงพี่
ขุดหลุม คือ ดินมันแข็งข้างล่างขุดลงไปเนี่ยนี่ถมใหม่มันดีนะ
ครับ
เมื่อก่อนขุดลงไปนะพรวนดินก็จริงเอามาถมมันจะถมไม่เยอะ รากไม่เดิน
อ๋อ
เอ่อต้นมะม่วงก็เท่าเดิมปีหนึ่งก็ยังอยู่อย่างนี้เหมือนเดิม
ครับ
มันไม่ออกเลยไม่แตกอะไรเลย
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ศึกศึกษาจากท่านครูจากหน่วยงานภาครัฐทำอะไรที่ว่าเรารู้ว่า เอ่อไม้ผลทุกอย่างเนี่ยรากแก้วเขายึดก็จริงแต่ว่ารากฝอยเขาหาหาหากินเนาะ
ครับ
รอบๆโคนเขาเนี่ยเราแค่ใส่ปุ๋ยใส่รอบๆเขาเนี่ย
ครับ
เขาจะหากินเขาจะแตกขึ้นเขาเองแล้วก็หาหากินเองแล้วก็ขยายอยู่แค่โซนเขาเอง
ครับ
ที่อื่นจะรกไม่เป็นไรแต่ตัวตัวโคนเขาจะให้รก
อ๋อ
มันก็จะไปได้
ครับ
นี่ก็จากอาจารย์กูส่วนหนึ่งแหละก็ดู Google YouTube ก็ว่าไป
ครับ
แต่ถามว่าคิดว่าตกผลึกแล้วล่ะคิดว่าโอเคตัวนี้ไปได้นี่ให้ปลูกยังไม่ได้เก็บถุงเลย
ครับ
เพราะไม่มีเวลาว่าจะเก็บก็นี่ก็ตามไปทำนู่นก็เลยวางก่อนเดี๋ยวมาเก็บอีกทีนึง
ครับ
อ้อยก็ปลูกทิ้งไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวใส่ปุ๋ยก็จะจะดีขึ้นหน่อยเนี่ยครับจะทำประมาณเนี้ย
พวกนี้ต้องใช้ใช้เรื่องเวลาในการดูแลด้วยเนาะ
เวลาครับเวลาใช่ใช่จำเวลาสำคัญมากเลย
ครับ
ว่าเอ่อทำทิ้งไว้จะได้อะไรก็ดูว่ามันต้องได้ไหมมันแตก
ครับ
แปลงนี้มันต้องได้เพราะว่าเราเราดูแล้วแปลงอื่นมันคือมัน เปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงได้อยู่แต่ว่าแปลงใหม่ทำง่ายกว่า
ครับ
อย่างคือนี่ว่าแปลงใหม่ทำทำง่ายไหมแตกหมดแล้ว
ก็คือเราสามารถวาง
วางงานได้เลย
วางวางแผนได้เลย
ใช่บางคนว่าต้องวางระบบน้ำเลยเราไม่วางก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหม
ครับ
พวกไม้ผลเนี่ยสามวันมารดน้ำทีก็ได้เด้
ครับ
ไม่ใช่ว่าเรามาทุกวันก็ได้
เอาเราเราเอาน้ำจากตรงไหนล่ะพี่คลองนี้ใช่ไหม
นี่ครับนี่ครับ ใช้คลองนี้เลย
อ๋อระบบ
คลองนั้นก็เติมได้นะ
ระบบน้ำเราก็มีอยู่แล้วเนี่ย
นี่ครับก็ตักใส่เลย
โอ
เพราะที่ผมว่าทำคลองเพราะต้องการโซนนี้ก็จะเป็นไม้ป่าหมดเลยยังไม่ได้ปลูกเลยไม้ป่ารอบหมดเลย
้ ครับ โอ้
เพาะพันธุ์เต็มเลยจะเอามาปลูกให้หมดเลย
สุดยอด
เนี่ยน้ำหมดเลยแล้วก็ไล่ไล่ไล่แดนทั้งหมดเลย
โอ้โห
โซนนี้ก็จะเป็นไม้ผลไม้อะไรทั้งไม้ป่าไป
ครับ
ไม่ได้ปลูกเอาน้ำเราเติมได้ตลอดปีแต่คาราบาวมันก็เติมเสร็จมันก็จะไหลมานี่ก็ขังไว้นี่เติมได้ตลอด
ครับ อ๋อมีท่อวิ่งมาหมด
ครับเนี่ยท่อไม่ไม่ใช่ท่อวิ่งนะคือลงคลองนะครับ
ครับ
แต่ถ้ามาเดินระบบน้ำอีกทีมันก็จะเหนื่อยเราเหมือนกัน
โอ
สองสามวันมาลดทีได้เพราะดูแล้วมันมันไม่ได้ยากนี่ก็แตกใบอ่อน
้ ครับ ครับ
นี่ครับนี่คือตรงนี้คือ สองไร่ทำได้จริงแล้วก็เป็นไม้ผล
ครับ
นี่เฉพาะไม้ผลอย่างเดียวไม่ไม่ได้ ยังไม่รวมประมงปศุสัตว์
ครับ
ที่จะขับเคลื่อนต่อไปนะถ้ามีคอกวัวมีเลี้ยงปูเลี้ยงปลากระชงกระชังเข้ามาเนี่ยถ้าดูโอ้ รายได้แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วครับ
ครับ
นี่แหละคือว่า
ในพื้นที่สองไร่แน่เนาะ
แค่ก็อยากให้น้องมาดูตรงนี้เพราะว่าเพิ่งเริ่ม
ครับ
เจ้าแรกเลยที่มาเนี่ยให้ให้เห็นเจ้าแรกว่าโอเคเพิ่งเริ่มทำอย่างเงี้ยคือการเริ่มต้นจริงๆมันคือประมาณ
ครับ ครับ
เนี่ยดินไม่ดีหญ้าแฝกเอาไปปลูกด้วยเนี่ย
ก็คือถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเรียนรู้การ
ใช่ใช่
ทำ
ใช่
เกษตรได้เลยเนาะ
ใช่หญ้าแฝกเนี่ยคุณคุณประโยชน์ดีมากเลย
ครับผม
รู้รู้ไหมว่าเนี่ยดินแข็งๆเนี่ยลากลงไปเจ็ดแปดเมตรข้างล่างเนี่ย
ครับ
มันสามารถอุ้มน้ำอยู่ได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นธาตุอาหารได้
ครับ
ต้นไม้จริงๆเนี่ยถ้าถ้าไม่ปลูกล้อมต้นไม้เนี่ยจะงามมากเลย
อ๋อ
มันทำให้อากาศมันดินมันโปร่ง เนี่ยแฝกครับเนี่ยมันจะขยายต่อไปให้ครบอยู่
ครับ ปลูกรอบต้นไม้ได้หมดทุกอย่าง
ได้ได้ได้ครับอันนี้ผมก็ปลูกยึดหน้าดินไว้จริง
แต่ว่าเราต้องคอยตัดมันใช่ไหมพี่
แต่ใช่ใช่ถ้ายาวแล้วก็ตัดออกได้ ไม่เป็นไร
โอ้
เป็นปุ๋ยได้
ครับ
มันก็แตกใหม่
มันไม่ดูดน้ำไม่อะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อยู่ได้
ไม่มีผลกระทบกับต้นไม้เลย
ไม่ไม่ได้อะไร ปรากฏว่ามันรกมันมันมองมองว่าเป็นรกไงเห็นไหม
ครับ
แต่จริงๆผลประโยชน์ดีคุณประโยชน์ดีมาก
แต่ถ้าเราตัดมันก็จะไม่รก
ดิน ใช่ดินแห้งๆดินดีไม่ดีเลยเอาไปปลูกเนี่ยดินจะดีมากเลย สภาพดีมากเลย
โอ้
นี่ต้นละมุดต้นฝรั่ง
สุดยอดครับ น่าสนใจมาก
เนี่ยทำเนี่ยต้นกล้วยผมก็แซมต้นกล้วยเข้าไปถามันหนามากผมก็ไม่ลง
ครั้บ
นี่เหลืออย่างเดียวจะเอากาแฟลงเลยเนี่ย
ครับ
กาแฟลงเนี่ยที่มาร์กไว้เนี่ย แล้วต้นกาแฟมาลง
เอา มีอะไรฝากถึงผู้ที่กำลังเริ่มอยากจะคิดริเริ่มทำแบบพี่เนี่ยในพื้นที่สองไร่
คือ
องค์ประกอบ
อยู่ประมาณถ้าเกิด
ความยากง่ายอะไรยังไง
ทำใหม่หนึ่งไร่สองไร่หนึ่งงานก็ว่าไป
ครับ
พอเหมาะกับเรากำลังเราคนเดียวจริงๆคนเดียวไม้ผลดูได้ห้าไร่
ครับ
ถ้าจริงๆนะวนดูได้แต่จริงๆเราเริ่มเริ่มเริ่มใหม่ๆก็ไร่สองไร่ที่ทำนี่แหละครับ
อืม ครับ
ยังไงก็อยู่ได้ไปได้ ก็พืชที่ออกลูกตลอดคือฝรั่งผมเน้นฝรั่งกับมะม่วง
ครับ
อ่ามะม่วงอาจจะสามปีสองปีสามปีเนาะหรือว่าถ้าเกิดเป็นกิ่งตอนมาอะไรมาไม่แน่ปีสองปีถ้ามันสมบูรณ์มันก็ออกลูกแล้ว
ครับ ครับ
แต่ฝรั่งเนี่ยสี่ห้าเดือนเนี่ย ก็ดูนะมันจะออกลูกแล้ว
ครับ
สี่ห้าเดือนก็ได้ผลแล้วทีเนี้ยการบำรุงดูแลต่อไปข้างหน้าหน้าที่เราแล้วหมายถึงว่าให้ปุ๋ยให้น้ำ คืออย่าให้เขาขาดน้ำแค่นั้นเองแล้วก็ปุ๋ยก็ทุกเดือนให้เขา
ครับ
แล้วก็มีการบำรุงดูแลกันไปตามระบบอินทรีย์ที่มี
ครับ
อาอาหารปลอดภัยนะครับเพราะเราเน้นเพราะว่าเราทำระบบอินทรีย์
ทานเอง
ทานเอง
ขายเอง
ใช่ก่อนจะไปถึงผู้บริโภคเราต้องมั่นใจว่าโอเคสินค้าเราคือเป็นระบบอินทรีย์แล้วก็ เอ่อไม่มีสารพิษเจือปนนะครับ
ครับ
มันมันมันสิ่งที่ไม่ดีที่ให้เอ่อลูกค้าหรือว่าคนที่มาเยี่ยมเราหรือว่าคนที่ซื้อเราไปบริโภค มันจะผลกระทบขึ้นมาก็เลยคิดว่าใครความคิดอยากจะทำเอาที่น้อยๆอย่าคิดว่าไม่มีที่ผมเชื่อทุกคนมีหมด
ครับ
จะมากจะน้อยทำดูแล้วก็ ดูระบบน้ำก่อนอันดับแรกแล้วดูบริบทพื้นที่เราว่าตรงไหนยังไง
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่มีก็ดูอาจารย์กูอาจารย์ยูแล้วก็ ดูในพื้นที่ใกล้เคียงแถวบ้านนั่นแหละเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าดินที่ใกล้เคียงบริเวณมันจะรู้ว่ามันเหมาะกับพืชตัวไหน
ครับ
ถ้าเกิดเราอยู่ปุ๊บเนี่ยเอาพืชจากภาคกลางมาปลูกบ้านเราอู้มันงามเขามาปลูกอะไรงามต้องดูดินก่อนค่า พี เอช ของดินนะครับที่มีว่ามันมีความต่าง
อืม
ว่ายังไงบ้าง
รู้น้ำ รู้ดิน รู้พืช
ใช่ต้องรู้เขาแล้วก็สภาพของพื้นที่ด้วยว่า
อืม
หน้าน้ำมาน้ำท่วมไหม
ครับ
น้ำมันอุ้มน้ำไหมอะไรไหมมันสำคัญเพราะว่ารากมันจะเน่ามันจะไม่เดินนะครับ
ครับผม
ก็ฝากทุกคนนะครับถ้าเกิดสนใจจะทำเกษตรก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ได้ครับ
ครับ
ก็ เอ่อ นาราทิพย์แก้วกล้าเป็นเฟซนะครับภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เพจก็สวนเพลินอุดมทรัพย์อยู่แต่แปลงนี้จะสวนเพลินพนาฟาร์ม
ครับ ครับ ครับ
จะแยกออกมาส่วนนึงเพราะมันมันแยกต่างหากอยู่แล้ว
ครับ
อยากจะทำตัวนี้เป็นต้นแบบสองไร่ที่จะทำเนี่ยให้ให้ให้เป็นต้นแบบต้นแบบเราเองนี่แหละไม่ใช่ว่าจะให้ใครดูหรอกคือเรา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 มาทำตอนแรกเราทำเยอะ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้เราก็ทำมันระบบมันจะไม่ได้ที่ว่าเราทำตัวนี้ถ้าเกิดเราทำสำเร็จถ้ามาดูมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มันก็โอเคแต่ถามว่าสำเร็จแน่ผมมั่นใจ
อืม ครับ ครับ
<laughs> เข้าใจตัวเองนะที่ทำอยู่
โอเค
ก็ทำมา
หรือว่าดูที่ไหนไม่ได้ก็เข้ามาดูได้ทางช่องเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ
สามปีแล้ว ก็มาดูได้ครับ ใช่ใช่ใช่ได้เลย
<laughs>
โอเคเลยโอเคครับ
โอเคครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ เกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัดนะครับ จะพาไปเยี่ยมชมที่สวนไหนอีกนะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับ กับพี่ฉลองนะครับ คนเก่าคนเดิมนะครับ
ครับ ครับ
ที่มีใจรักในการทำเกษตรนะครับ แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปแบบไม่มีหยุดพักนะครับ
ชอบมาก ไม่เยอะครับ
ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเราจะมาเยี่ยมเยียนใหม่ครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ